สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงสุผู้สุคน พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ สาวๆก็กินกันไปหมดแล้ว แต่ว่าบ่าวเพชรมากินที่หลังหมู่ แต่ว่าบ่าวเพชรลวกผักขามาเสริมเลยพี่น้องเอาผักขาไปลวกมาจักหน่อยแล้วก็ใช้ข้าวปุ้นของน้องเอมาแล้ว ส่วนผักก้อน ของน้องมน <laughs> ยังเหลือจากน้องมนมาพี่น้องมา ข้าวปุ้นน้ำยากะทิ บรรยากาศ ข้างโคกควายเขานี่แหละพี่น้องนะเดี๋ยวงับก่อน อึ๊บ นี่พี่น้องน้ำข้นๆเลย มานี่ก่อน อันนี้ไว้นี่ก่อน ตักน้ำใส่ก่อน น้ำกะทิข้นๆของน้องมน หาดลงไปเลย ถ้าคิดได้กินจะว่าเส้นข้าวปุ้นลวกมาแล้วจนว่า จับเป็นกันเป็นก้อนนะพี่น้องเลย เข้าไป ข้าวปุ้นน้ำยากะทิ ใส่ข้าวปุ้นของน้องเอ พี่น้องคนแนะนำมาว่าใส่ของน้องเอบ้างเด้อท่านว่า จัดไปเลยครับ อืม เอา นี่ก่อน เดี๋ยวพี่น้อง อันนี้มันอยากกันนั่นตัวนี้ เดี๋ยวว่าเป็นห้องอันนี้ก่อนเด้อ ห้องก้นมันก่อน ย่ำได้ก็ย่ำนั่นนะบ่าวเพชรนะโอเคห้องเรียบร้อยพี่น้อง มาบัดนี้ ถ้าได้กินน้ำมูอยู่ ซิมเนี่ย จานแบบนี้มันเหมาะกับใส่ตำบักหุ่งพี่น้อง อืมแซ่บ แต่ปัญหาเส้นเพิ่นน่ะแม่มึงบาน อืม อุ้ยเส้นของน้องเอนี่ก็สุดยอด มันเป็นจั่งใดบุมันเป็น เหนียวนุ่มไหม ของน้องเอ ผัก กะปิก็มี กะปิ นี่คือกะปิ พริกเรียกเอาแต่ว่า พื้นที่มันบ่พอ โต๊ะมันน้อย มาพี่น้องมาบัดนี้ ซีมึงดูบัดนี้ อืมกินกับปุ้นเข้ากัน เสียงแมวของมันเห็นอย่างบุพุ่น ปอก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 อยู่ มีผักเสริมเหล้าอีกเข้ากันครับ มาเลยพี่น้องทุกผู้ทุกคน เนี่ย วันวาเลนไทน์ก็ไปขอมอบพริกแดงให้พี่น้อง <laughs> อันกินแล้วไอได้ไหมเนี่ยพี่น้อง โอ้โห อืม พริกขี้หนูต้องพูดอยู่แล้ว น้ำยาน้ำมนต์มันสุดยอดอยู่แล้ว ฝีมือเพิ่นบ่เคยตก จริงเขาปุ้นเพราะว่าน้ำยายังก็ตามว่าเป็นมากินกับปลาขา บรรยากาศข้างโคกควาย บ่สุภาพได้ขอโทษเด้อพี่น้อง กินข้าวปุ้นก็แบบนี้นะครับ ข้าวปุ้นแซ่บ บวกน้ำบวกกับน้ำยาเข้ากันก็ลองเบิ่ง ผักขาลวก กินในปลาโยนถิ่มได้เลย ขอบคุณขอบคุณ ทุกการติดตาม ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง วันนี้เป็นวันแห่งความรักเด้อครับเด้อ เรามามอบส่งกำลังใจให้กัน
มันจะหมด
ได้ก็แม่ ลูกกับแม่เป็นยางหลินอยู่นั่งหน้ากองหลังกอง ขอบคุณน้องเอถุงหนึ่งหลายๆดีพี่น้อง กินยังสิบ่หมด กินไปด้วยเติมน้ำไปด้วยมันยังขับ แซ่บหลายพี่น้องแซ่บ อืม พริกเผ็ดดีพริกขี้หนูเนี่ย กัดแบบนี้ได้พี่น้อง อืม <laughs> วัตถุบาปขอตัวเด้อพี่น้อง กินแบบบ้านนอกเขา ครับ เอาหมด ข้าวปุ้นถุงหนึ่ง เอาเรื่อง สุดท้ายนี้บ่าวเพชรขอให้พี่น้องฮักกันหลายๆบ่ว่าจะเป็นวันวาเลนไทน์หรือบ่แม่นวันวาเลนไทน์ก็แล้วแต่ ฮักกันตลอดไปเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน สิ่งบ่ดีทิ่มไป เอาแต่สิ่งดีๆของกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษกันบ่สุภาพเด้อพี่น้อง มองกันในแง่ดีๆ เริ่มต้นจากนี้ไปขอให้ฮักกันให้มากๆอย่าลืมกดติดตามบ่าวเพชรเป็นกำลังใจนะครับเด้อบ่าวเพชรสาวมลเนาะสวัสดีครับ สาวลาวภาคอีสานน้องมะนาวว่า